มีคนทักเยอะด้วยนะคะว่าโอเคสวยรถเงาค่ะ น้องๆเขาทำงานดีมากค่ะ ดูแลดีทุกอย่างเลยค่ะ <laughs> สบายกระเป๋าค่ะ800 บาทสวยเลยค่ะ
คันนี้ก็เป็น Honda CRV นะครับ คันนี้ก็น่าจะประมาณ 10 กว่าปีได้นะ ยังสวยใหม่ใช้ไล่นะครับ ลูกค้าทำเคลือบแก้วกับเราไป ได้1 ปีแล้วนะครับ มา Maintanance วันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองสอบถามลูกค้าว่า หลัง จากเคลือบแก้วไป1 ปีแล้วเนี่ย เป็นอย่างไรบ้างนะครับ ลูกค้าชื่ออะไร
ชื่อเนตรนภาค่ะ
เนี่ย ตอนนี้ลูกค้าเคลือบแก้วไปนานหรือยังครับ
มา1 ปีแล้วค่ะ
ก็วันนี้มาดูแลติดเคลือบ
ใช่เคลือบครั้งที่สองค่ะ ใช่6 เดือนครั้งหนึ่ง
ครับผมหลังจากวันที่เราเคลือบเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคค่ะชอบค่ะที่นี่เพราะว่า มีคนทักเยอะด้วยนะคะว่าโอเคสวยรถเงาค่ะ ดูแลสะดวกค่ะ ง่าย
แล้ว วันนี้มาดูแลครั้งที่สองแล้วนะ
ใช
แต่ละค่รั้งนี่ การบริการเป็นยังไงบ้าง
โอ้ที่นี่ดีค่ะ น้องน่ารักทุกคนเลยค่ะ <laughs> บริการดีมากเลยค่ะ
ค่า Maintanance แพงไหมครับ
ไม่แพงอะค่ะ ไม่แพง ใช่800 บาทค่ะ
แล้วการดูแลรักษาลูกค้าดูแลรถยังไงบ้างครับ
ก็ล้างปกติอะค่ะ
ก็ยังดูใหม่อยู่
ใช่ค่ะ ก็ดูใหม่เงาอยู่ค่ะ
อยากจะฝากถึงลูกค้าที่เล่นรถสไตล์นี้หรือ ชอบสีแบบนี้ยังไงบ้างครับ
ก็เชิญมาที่นี่ได้เลยนะคะ ก็คือน้องๆเขาทำงานดีมากค่ะ ดูแลดีทุกอย่างเลยค่ะ
โปรโมชั่นสบายกระเป๋า
สวยค่ะ ใช่ใช่สบายกระเป๋าค่ะ800 บาทสวยเลยค่ะ
ผมว่าขอบคุณลูกค้ามากเลย
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณคน
ขอกดไลค์ได้ไหมครับ
ค่ะ <laughs>